ให้การบริการ แล้วเช้า เราจะต้องไหว้พระซะก่อน สาธยายพระเวทให้เรียบร้อยซะก่อน เนี่ยมีดอกไม้สำหรับใช้ดีสตรีสาวน้อย มาเอาน้ำคงคา
ฮัลโหล
เราจะไป
ฮัลโหล
มองหาอาจารย์น้อยไม่เจอ ให้ฟังเสียงเอา ค่อยๆ เดินนะ ถึงเรื่องโยมนะ คงคา มาท่าราชฆาตนี่เดินนิดเดียว เนี่ยดูเด็กๆ สตรีทั้งหลาย ถือกระทงเห็นไหมโยม เหมือนอาตมาพูดไป ถือกระทงมาเป็นแถวเลย หาค่าสินสอดนะโยม เพราะผู้หญิงต้องสะสมทรัพย์สินเป็นค่าสินสอด ขยันช่วยพ่อช่วยแม่เก็บ เจ้าหน้าที่ฝ่ายจิตอาสาเราใครที่แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ดูน้ำยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เห็นถูกเวลา นั่งก่อนโยม นั่งก่อน เรือยังไม่มา เรือกำลังจะมา มานั่งหย่อนขาในที่โล่งๆ เตียงทุกเตียงนั่งได้ทั้งหมด นี่เราดูคนลงอาบน้ำกัน ทั้งหญิงทั้งชาย ลงอาบน้ำ บริด เอาตามชื่อของนักโบราณคดีท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวอังกฤษ มดันโมฮันมาลาวิยะเสตุ นี่ชื่อสะพานเนี่ย บัณฑิตมดันโมฮันมาลาวิยะเสตุ นี่ข้างบนนี่เป็นรถยนต์ เมื่อก่อนรถบัสก็แล่นมาได้ในตอนทำงานใหม่ๆ ปี 239 จนถึง 2542 ใช้เวลาอยู่ 4 ปีนี่เอง แล่นไปตลาดนัดมาจากพุทธคยา ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นทางรถไฟ เป็นทางรถไฟ พออายุสะพานมากขึ้น
मेघधारं गगनसदृशं मेघवर्णं
ต้องมีวิธี
लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरणं सर्वलोकैकनाथम्। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय, कार्तिक महात्म्य की जय। 26वां अध्याय। देवगणों के ऐसे वचन सुनकर धर्मदत्त ने कहा।